มหาธรรมยาตรา สู่ปลายทางแห่งศรัทธา ตอนที่ 30 ศาสนาวิคคา การฟื้นคืนแห่งมนตรา และการเฉลิมฉลองวงล้อแห่งปี เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้อาตมาภาพจะขอนำพาทุกท่านเดินทางสู่โลกแห่งศาสนานีโอเพเกนในหัวข้อเรื่อง ศาสนาวิคคา การฟื้นคืนแห่งมนตรา และการเฉลิมฉลองวงล้อแห่งปี เพื่อทำความเข้าใจในศาสนาสมัยใหม่ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากความเชื่อเรื่องแม่มดและเวทมนต์ของยุโรปโบราณ ศาสนาวิคคาที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน ได้ถือกำเนิดขึ้นในช่วงกลางศตวรรษที่ 20 ที่ประเทศอังกฤษ โดยเจอรองการ์ดเนอร์ ผู้ซึ่งอ้างว่าได้รับการสืบทอดวิชามาจากกลุ่มแม่มดที่ยังคงหลงเหลืออยู่ วิคคาจึงไม่ใช่ศาสนาโบราณที่สืบทอดมาอย่างไม่ขาดสาย หากแต่เป็นการรื้อฟื้นและตีความใหม่ โดยนำเอาความเชื่อเรื่องธรรมชาติ เวทมนต์พื้นบ้าน และเทวตำนานของชาวเคลต์และยุโรปโบราณ มาผสมผสานกับรหัสศาสตร์สมัยใหม่ หัวใจของวิคคาคือการเคารพบูชาธรรมชาติ และพลังแห่งชีวิตที่สำแดงตนผ่านองค์เทพเจ้าทั้งสองภาค ประการแรก ปลายทางคืออะไร ปลายทางสูงสุดของชาววิคคามิใช่การหลุดพ้นจากโลก หากแต่คือการใช้ชีวิตอย่างกลมกลืนกับธรรมชาติ การเติบโตทางจิตวิญญาณ และการบรรลุถึงปัญญาและความสมดุลในตนเอง 1. การเป็นหนึ่งเดียวกับวงจรแห่งชีวิต เป้าหมายของชีวิตคือการตระหนักรู้และเฉลิมฉลอง วงจรแห่งการเกิด การเติบโต การเสื่อมถอย และความตาย ซึ่งเป็นกฎเกณฑ์อันศักดิ์สิทธิ์ที่ปรากฏให้เห็นอยู่เสมอในธรรมชาติ ตั้งแต่การหมุนเวียนของฤดูกาลไปจนถึงข้างขึ้นข้างแรมของดวงจันทร์ ปลายทางคือการเป็นผู้ที่สามารถเต้นรำไปตามจังหวะของจักรวาล ยอมรับในทุกขั้นตอนของชีวิตด้วยความเข้าใจ และค้นพบความศักดิ์สิทธิ์ในทุกขณะที่ดำรงอยู่ เป็นปรัชญาที่ยืนยันและเชิดชูชีวิตในโลกนี้อย่างถึงที่สุด อุปมา หากชีวิตเปรียบเสมือนสวนสวยที่เปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาล ชาววิคคาก็มิใช่ผู้ที่พยายามจะหนีออกจากสวน หรือพยายามจะทำให้ดอกไม้บานตลอดกาล แต่พวกเขาคือชาวสวนผู้เปี่ยมด้วยปัญญา ที่ชื่นชมความงามของดอกไม้ในฤดูใบไม้ผลิ ขอบคุณร่มเงาของต้นไม้ในฤดูร้อน ยอมรับความจริงที่ใบไม้ต้องร่วงหล่นในฤดูใบไม้ร่วง และเข้าใจถึงความจำเป็นของการพักตัวในฤดูหนาว ความสุขสุดคือการได้เป็นส่วนหนึ่งของสวน และได้เรียนรู้บทเรียนจากทุกฤดูกาล ประการที่สอง ยานพาหนะคืออะไร ยานหลักคือการประกอบพิธีกรรมและเวทมนต์ หัวใจของการปฏิบัติคือการประกอบพิธีกรรม เพื่อเชื่อมต่อกับพลังแห่งธรรมชาติและองค์เทพ โดยมักจะทำในวงกลมศักดิ์สิทธิ์ และมีการอัญเชิญพลังจากธาตุทั้งสี่ ควบคู่ไปกับการฝึกมนตรา หรือแมจิก ซึ่งมิใช่การใช้อำนาจเหนือธรรมชาติ เพื่อเสกสิ่งของ หากแต่เป็นศิลปะในการเปลี่ยนแปลงสภาวะสำนึกรู้ และปรับทิศทางของพลังงาน เพื่อให้เกิดผลตามเจตนา เป็นการทำงานร่วมกับพลังธรรมชาติ มิใช่การบังคับ การบูชาเทพเจ้าสองภาค ชาววิคคาส่วนใหญ่นับถือเทพเจ้าสององค์ คือพระแม่ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้สำแดงตนในสามภาค คือภาคของหญิงสาว ภาคของมารดา และภาคของหญิงชรา ผู้เปี่ยมด้วยปัญญา ซึ่งเป็นตัวแทนของดวงอาทิตย์ พื้นดิน และการสร้างสรรค์ และพระเจ้าเขา หรือ Horned God ผู้เป็นตัวแทนของดวงอาทิตย์ สัตว์ป่า และความเป็นชาย การเฉลิมฉลองวงล้อแห่งปี ยานพาหนะที่สำคัญที่สุด คือการเฉลิมฉลองเทศกาลแซบแบตทั้ง 8 เทศกาลที่ประกอบกันเป็นวงล้อแห่งปี เช่นเทศกาลซาวิน ที่เฉลิมฉลองความตาย หรือเทศกาลเบลเทน ที่เฉลิมฉลองชีวิต เพื่อเป็นการปรับจูนชีวิตของตนให้เข้ากับวัฏจักรของสุริยะ จริยธรรม พวกเขามีหลักจริยธรรมที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง คือวิกเคนรีดที่กล่าวว่า ตราบใดที่ไม่ทำร้ายผู้ใด จงทำตามที่ใจปรารถนา และกฎแห่งกรรมสามเท่า ที่เชื่อว่าทุกการกระทำไม่ว่าดีหรือชั่ว จะย้อนกลับมาหาผู้กระทำรุนแรงกว่าเดิมสามเท่า ประการที่ 3 เมื่อเทียบเคียงกับพุทธวิถี เรื่องเป้าหมาย วิคาคือการโอบกอดและเฉลิมฉลอง วงจรแห่งชีวิตและความตาย โดยมองว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ส่วนพุทธศาสนาเริ่มต้นจากการชี้ให้เห็นว่า วงจรแห่งสังสารวัฏนี้เองคือความทุกข์ เป้าหมายสูงสุดจึงเป็นการก้าวข้าม และออกจากวงจรนี้โดยสิ้นเชิง เรื่องความปรารถนา หลักการของวิคาคือการทำตามที่ใจปรารถนา ตราบใดที่ไม่เบียดเบียนผู้อื่น เป็นการยืนยันในเจตนาและพลังแห่งความปรารถนา ในฐานะพลังขับเคลื่อนในการสร้างสรรค์ ส่วนพุทธศาสนาสอนว่า ตัณหาหรือความทะยานอยาก คือสมุทัย อันเป็นเหตุแห่งทุกข์ เป้าหมายสูงสุดคือ การดับสิ้นสูญตัณหาเพื่อเข้าถึงพระนิพพาน บัดนี้เราได้สัมผัสกับจิตวิญญาณที่ฟื้นคืน ซึ่งให้ความเคารพต่อธรรมชาติ พลังแห่งสตรี และวงจรแห่งชีวิต แต่ในโลกสมัยใหม่ ยังมีอีกกลุ่มความเชื่อหนึ่ง ที่ได้นำเอาสัญลักษณ์ทางศาสนาที่ดูน่าพรึงพรอยที่สุด มาใช้ในลักษณะที่กลับตาลปัตร เพื่อท้าทายอำนาจ และเชิดชูเหตุผลและเสรีภาพของมนุษย์ ในตอนต่อไป กองคาราวานแห่งธรรมของเรา จะเดินทางสู่ดินแดนที่มืดมน แต่เปี่ยมด้วยสติปัญญา เพื่อสำรวจลัทธิซาตาน เราจะไปค้นหาว่า เหตุใดพวกเขาจึงมิได้บูชาปีศาจ และซาตานในทัศนะของพวกเขานั้น คือสัญลักษณ์ของสิ่งใดกัน ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร